อาชาไนยและชาวคณะเดินทางมาถึงเมืองพาราณสี นครแห่งแสงสีที่เจริญรุ่งเรือง เพื่อเดินทางต่อไปยังสังเวชนียสถานแห่งที่สอง คือสารังคนาถที่อยู่นอกเมืองไม่ไกล ด้วยการต้อนรับอันอบอุ่นจากวัลลภ เจ้าเมืองผู้รักสนุก อาชาไนยก็หลงไหลไปกับสุรานารีและการพนันในหอคณิกาจนแทบลืมภารกิจไปเลย แท้จริงแล้วนี่เป็นหนึ่งในแผนของราคี นายกองกิเลสมารแห่งความไม่ละอายในบาป และหนึ่งในสามธิดาพญามาร ซึ่งใช้ลูกสมุนคอยถ่วงเวลาอาชาไนยไว้ ในขณะที่อมรากับเวทัพพะไปยังสารังคนาถกันตามลำพัง และพบเหรียญวิเศษเหรียญที่สองแต่กลับถูกกองทัพนางมารจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว เวทัพพะรีบกลับเข้าเมืองไปดึงสติอาชาไนยกลับมาได้ด้วยพลังแห่งพุทธพจน์ และไปช่วยเหลืออมราไว้ได้ทันเวลา ทั้งสามกลับเข้าเมืองเตรียมตัวเดินทางต่อไป แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันบนท้องถนน เวทัพพะชนเข้ากับคนผู้หนึ่ง เมื่อลุกขึ้นมากลับพบว่าเหรียญวิเศษหายไปซะแล้ว
สยบมารอยู่ที่จิต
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 อุปคุต ภาคธรรมภาคี
ไม่มีแม้แสงสว่างไม่มีแม้แสงนำทาง ส่องนำชีวิตให้ก้าวไป มืดดำคุ้มคลุมไปหมดหัวใจที่มีแต่บาป กำราบให้สิ้นก่อนจะสายศรัทธานำทางให้ก้าวไป อุปสรรคแค่ไหน แลกด้วยชีวิตก็ยอมให้ได้ เพื่อพรุ่งนี้ที่มีความสุขและความหวัง สยบมัน ร้ายในจิตใจด้วยทางแห่งแสงดาวทุก เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย สติสำคัญใช้กรองกันกิเลสในใจ สยบมันอยู่ที่จิตรักอยู่ที่จิตหลงอยู่ที่จิตไม่ต้องไปยึดใดใด กำหนดจิตให้วางเอาไว้และก็รู้ด้วยตัวเอง
โอ้ย
โอ้ ขอโทษด้วยเณรน้อย เป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยฮะเออ ไม่เป็นไรขอรับ
พวกท่านปลอดภัยก็ดีแล้ว โอ้ย พวกนางมารช่างน่ากลัวจริงๆเลย
ฮะ ในที่สุดเราก็ได้เหรียญวิเศษมาสองเหรียญแล้ว ฮะ ฮะเฮ้ย
มีอะไรเหรอ
เหรียญวิเศษหายไปแล้วขอรับ
ฮะ
หา ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
โอ้ โอ้ นึกออกแล้ว ถึงว่าละหน้าคุ้นๆ
อะไรเหรอท่านเจ้าเมือง
ต้องเป็นฝีมือของคนที่ชนกับเณรน้อยเมื่อครู่แน่ๆ เจ้านั่นมันคือหัวขโมยอันดับหนึ่งในแผ่นดินนามว่ามุนทะ
ฮะ หัวขโมย
หัวขโมย
โอ้โห เมืองโกสัมพีนี่ก็ใหญ่โตไม่แพ้พาราณสีเลยนะ
อืม ใช่ขอรับ เพราะเป็นเมืองเก่ามีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลในฐานะเมืองหลวงแคว้นวสะ พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาที่นี่บ่อยๆด้วยขอรับ
ว่าแต่เจ้าหัวขโมยนั่นอยู่ในเมืองนี้แน่เหรอ
อืม ท่านวันลบบอกมาว่างั้นน่ะ ถึงยังไงเราก็ไม่มีเบาะแสอื่นอยู่ดี ลองตามหาดูก่อนเถอะ
โอ้โห พวกท่านมาตามหาเจ้าหัวขโมยมุนทะอย่างนั้นหรือ
ใช่ขอรับ ท่านพอทราบไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เจ้าหมอนี่มันเจ้าเล่ห์มาก เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย ติดประกาศจับก็แล้ว ส่งทหารไปตามจับก็แล้ว แต่ไล่ไม่เคยทันเลย
แล้วท่านจะปล่อยหัวขโมยไว้อย่างนี้เหรอ
เออ <laughs> คือเออข้าเองก็จนปัญญา ไหนๆท่านแม่ทัพกับองค์หญิงก็มาแล้ว ช่วยจับตัวมันให้ข้าด้วยก็แล้วกันนะ
อ๋อ <laughs> เสร็จละ ฮะ อือหือฮ่าฮ่า <laughs> แหมเจ้าเณรน้อยนั่นจนชะมัด มีแค่สองเหรียญเองเฮ้ยแต่ทำไงได้ ผู้ชายกับผู้หญิงที่มาด้วยถึงจะดูรวยแต่ก็พกอาวุธ ไอ้เราก็ไม่กล้าขโมย ชะอื้อหือ เอาวะ เข้าไปเสี่ยงโชคซะหน่อย ไม่แน่อาจเป็นเหรียญนำโชคก็ได้
เอาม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 าแทงเสียแทงเสียอ่าเอาเลยเอาเลยลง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 เร็ว
สูง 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 ต่ำ
โอ้ยออกสูงจริงด้วย
ยาฮู
เข้าเป้า
คนเดียวเลยนะมันไส้รวยแล้วงานนี้เฮ้ยคุ้มค่าจริงๆอ่า <laughs> ได้เงินมาเยอะขนาดนี้ต้องฉลองสักหน่อยเป็นเศรษฐีแล้ว <laughs>
โอ้ย พวกเจ้าเมืองเนี่ยพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้เลยฮะ โอ้นั่นมัน
เอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะ
วันนี้รวยจะต้องฉลองให้เต็มที่
เฮ้ย ใช่หมอนั่นหรือเปล่า
ฮะ ใช่จริงด้วยขอรับ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนเดินเข้าไปแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็หนีไปอีกหรอก
แล้วจะทำยังไงล่ะ
สะกดรอยตามไปก่อนสิ
ขอฉลองก่อนแล้วไว้ค่อยซื้อบ้านใหม่นะเอาให้สวยเลย <laughs> ถึงบ้านเราสักทีเจ้า โถยังไม่ทันฉลองเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้จะดูร่ำรวยผิดปกตินะ
ใช่จริงด้วยทรงสวยมาซะดี
ๆแย่แล้ว ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นเฮ้อไม่มีทางเงินนี่ข้าอุตส่าห์หามาได้ยังยากลำบาก
เฮ้ยเจ้ากล้าขัดคำสั่งของท่านเศรษฐีอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะไม่ทนเป็นทาสคนผู้นั้นอีกแล้วจงรับชมการเขย่าหอกเป็นขวัญตา ชวับเฮ้ย เฮ้ยย่า เป็นไงเฮ้ยกลัวไหมเฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เอาเลยเอาเลย หอกมันร้ายระวังน้องจะทนไม่ไหวนะจ้ามันคม นี่แน่ เอาวู้จูจู
เฮ้ยอะไรของมันเนี่ยกระทืบซะเลยดีกว่าไหม
ฮะโอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ข้านักเหรอ
ยอมยังยอมหรือยัง
โอ้ยโอ้ย
ทำเป็นเก่งทำเป็นซ่า
ข้ายอมแล้วยอมแล้วจ้า
กวน ทุยเป็นทาสเขาอย่าคิดลองดีจำเอาไว้ เฮ้
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
โถ อาการหนักมากเลยอะ อาชาไนยช่วยพาเขาเข้าไปในบ้านที
ฮึบ เฮ้ยเจ้าหัวขโมยเนี่ยโชคร้ายจริง
โอ้ย พวกเจ้า เข้ามาทำอะไรในบ้านข้า
พวกเราก็ไม่ได้อยากมาหรอกแค่จะมาทวงของ
อืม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 ใช่ขอรับ โยมคืนเหรียญที่ขโมยไปให้อาตมาเถอะ
เหรียญไม่ได้อยู่กับข้าแล้วไปทวงกับไอ้สี่คนนั่นเถอะ
แล้วสี่คนนั้นเป็นใครกันน่ะทำไมถึงมารีดไถเจ้าล่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้พวกเจ้าไปได้แล้ว
อืมอืมอืม อืม ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้นนี่แหละหนาที่เขาว่าคบพาลพาลไปหาผิด
<laughs> ทำไมมันเศร้าจังข้าจะเล่าให้ฟังก็ได้ ข้าเป็นชาวนิสาทที่ถูกเศรษฐีอภิชฌาจับมาเป็นทาสตั้งแต่ยังเล็ก เฮ้ย ข้าถูกฝึกวิชาย่องเบาคอยลักเล็กขโมยน้อยหารายได้ไปส่งสวยแก่ผู้เป็นนาย นี่ขอรับ เฮ้ย เงินทองที่หามาได้ไม่เคยตกถึงมือจึงไม่สามารถไถ่ตัวเองเป็นไทยต้องเป็นทาสเขาตลอดไป
น่าสงสารจัง
เจ้าเศรษฐีนั่นอยู่ที่ไหนข้าจะไปสั่งสอนให้รู้สำนึก
พวกท่านสู้เขาไม่ได้หรอกท่านอภิชฌาไม่ใช่คนธรรมดา
อืม <laughs> อย่าห่วงเลยขอรับท่านแม่ทัพกับองค์หญิงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
<laughs> อ่า เฮ้ย <laughs> โชคดีเป็นบ้าเลยไม่คิดเลยว่าเจ้ามุนทะจะบังเอิญขโมยเหรียญวิเศษมาจากพวกมันได้ ครั้งนี้เราสร้างผลงานใหญ่แล้วพญามารคงตบรางวัลให้อย่างงามแน่นอน <laughs> ยินดีด้วยขอรับนายท่าน
เฮ้ย นายท่าน คือแย่แล้วขอรับมีคนบุกรุกเข้ามาอาละวาดอยู่ในห้องโถง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย พวกเจ้าเป็นใคร ทำไมมาก่อเรื่องที่นี่
เจ้านี่เองเศรษฐีจอมโลภ รีบคืนเหรียญวิเศษมาให้พวกเราเดี๋ยวนี้
อ๋อ ที่แท้ก็แม่ทัพอาชาไนย องค์หญิงอมรา กับเณรน้อยเวทัพพะ พวกเจ้ามาก็ดีแล้ว จะได้กำจัดไปพร้อมกันเลย <laughs> คงนึกไม่ถึงละสิว่าข้าคือนายกองกิเลสมารแห่งความอยากได้ นามว่าอภิชฌา
ฮะ ที่แท้ก็เป็นพวกมันนี่เอง
เอ่อฮะอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย จัดการมัน เฮ้ย ย่า เฮ้ย
เฮ้ยยะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ยาย
สยบมารอยู่ที่จิต
สยบมารอยู่ที่จิต เฮ้ยยะ
ย่าเฮ้ย ร้ายกาจนักเหรอ
โอ๊ย
<laughs> ลาก่อนเจ้าพวกโง่
นี่หน่อยแน่
บ้าที่สุดมันหนีไปได้
เอาไงต่อล่ะทีนี้
โอ้ พวกเราลองไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่งกันเถอะขอรับ ท่านนี้คือพระอาชิตะ เป็นสหายทางธรรมกับอาจารย์ของอาตมาขอรับ
เฮ้ยเณรน้อยรู้จักท่านก็น่าจะมาปรึกษาแต่แรก
อืม ลืมอีกตามเคยเลยสิ
พวกโยมตามหาเศรษฐีอภิชฌาไปทำไมหรือ
เศรษฐีผู้นั้นแท้จริงคือนายกองกิเลสมารขอรับ อีกทั้งยังขโมยเหรียญวิเศษไปด้วย
โอ้ บาปกรรม บาปกรรม เศรษฐีอภิชฌามักเดินทางไปค้าขายในเมืองสาเกต มีคฤหาสน์อีกหลัง คาดว่าคงหลบหนีไปกบดานที่นั่น อืม
เมือง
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 สาเกต
สาเก
สาเกตเหรอครับ
หรือขอรับ
ตเหรอคะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้น ทุกคนคงเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลกันมาบ้างใช่ไหมขอรับ ความหมายก็ตรงตัวตามนั้นหากคนใกล้ตัวทำเรื่องไม่ดีเราตักเตือนก็ไม่ฟังสมควรตีตัวออกห่างก่อนจะถูกชักนำไปในทางที่ผิด หากคบหาคนใฝ่ดีชักชวนกันทำเรื่องสร้างสรรค์ก็สมควรรักษามิตรภาพเอาไว้ให้ยั่งยืนนะขอรับ ยัง ยังไม่จบรอดูต่อหลังเพลงอีกหน่อยนะขอรับ
บนโลกที่ยิ่งใหญ่สุดขอบฟ้าไกล มีดวงตะวันส่องแสงสวยงาม เดินทางเพื่อค้นเจอ ตามเพื่อพบเจอ กับสิ่งที่มีความหมายยิ่งใหญ่ หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย
สัพเพสาระ
นี่ทุกคน วันนี้ข้าจะพาเที่ยวชมเมืองโกสัมพีกันนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองหลวงของแคว้นวัสสะ มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะเป็นศูนย์กลางการค้าในลุ่มน้ำคงคายมุนา จึงมีเศรษฐีอยู่เต็มเมืองเลย พระพุทธเจ้าก็เคยเสด็จประทับในเมืองโกสัมพีบ่อยครั้ง จึงมีวัดสำคัญที่สร้างขึ้นในสมัยนั้นถึงสี่แห่ง ได้แก่ วัดโคสิตาราม วัดกุกกุตตาราม วัดปาวริการาม และวัดภัทลิการาม สามแห่งแรกสร้างโดยเศรษฐีสามคน คือโคศกเศรษฐี กุกกุดเศรษฐี และปาวริกเศรษฐี เห็นไหมคะ มีแต่คนรวยๆทั้งนั้น เมืองโกสัมพียังมีเรื่องเล่าปรากฏในพระสูตรและพระไตรปิฎกหลายเรื่อง เช่น พระเจ้าอุเทนราชากับพระมเหสีทั้งสาม เรื่องสังฆเภทในวัดโคสิตาราม แต่เรื่องที่ข้าจะยกมาเล่าคือ เรื่องของพระฉันนะ หลายคนคงจดจำนายฉันนะได้ ในฐานะคนสนิท ผู้พาเจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังมาผนวด หลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ บรรดาญาติพี่น้องในสักยวงศ์ก็เลื่อมใสออกบวชเป็นภิกษุกันหลายคน รวมทั้งฉันนะ ทว่าพระฉันนะมีนิสัยดื้อดึง ไม่ปฏิบัติธรรม เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆ พระเถระผู้ใหญ่ตักเตือนก็ไม่ฟัง ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพานจึงสั่งเสียไว้ให้ทำโทษพระฉันนะ โดยการทำพรหมทัณฑ์ แน่นอนว่าพระสงฆ์ไม่ลงโทษกันด้วยการเฆี่ยนตีนะคะ พรหมทัณฑ์คือการลงโทษให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครพูดคุยด้วย ไม่สนใจ ราวกับไม่มีตัวตนอยู่ในโลก พระฉันนะไม่มีใครคบ จึงปลีกวิเวกไปทำสมาธิในป่า จนกระทั่งสำนึกตัวได้ และบรรลุอรหันต์ในที่สุด พระอานนท์จึงให้เลิกทำพรหมทัณฑ์แก่พระฉันนะ เห็นไหมคะ ความดื้อดึงมีแต่จะผลักไสคนรอบข้างให้ห่างหาย ควรรับฟังคำเตือนจากคนที่หวังดีบ้าง แล้วชีวิตจะดีแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ